สบายดีสบายดีอลิตาสาวผมยาว
สบายดีเด้
สบายดีเพิ่งคนโกสุริโยบานทา
อ มิตโกะไปนา
มีตะโกไปหนาเงินสิใส่กับบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ใส่น้องชาย
มือนี้ยัง
คนดังมาติดปากกังอะไรเนี่ยคนดาวติ๊กต็อกได้เนี่ย
มือนี้คนดังมามาติดผักกาดไห้หอนห้องเด้
ใช้หูบ่เลยฮะ
อ
มาสอง สองอากาศ
ก็เราบ่เห็นน้องชายด้นแหละ น้องชายอยู่ไส มาหาอ้ายในที่โคคูนนี่
อ่าสวัสดีพี่น้องวันนี้มาพบกับบางพี่น้องคุณโกสุริโยบัตทาวิทโกปนาเงินที่ใส่บ่มีพี่น้องวันนี้
นะตัวจริงมาเลยเด้อ
เออ คือว่ามื้อนี้กับมืองานยามดีพี่น้องเอ้ยเออไล่ไล่มาซ่อมห้องนอกห้องนอนทั้งห้องนอนห้อง
อ่า ห้องน้องชาย
อ่า ห้องซ้ายเพิ่นน้องน้องซ้ายเพิ่งอาก้อย เออ
บ่ได้เห็นเพิ่นว่าสิเข้าสองปีแล้วได้เนี่ยตายแล้ว
เออบ่ได้เห็นกันหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิจะได้
เจ้าคือบ่มาหาอ้ายแน่โอ้ก็ไปเนี่ยใด
เออ
ไป
บ่ได้เห็นกันในหัวแต่น้ำท่วมพุ่น
ไปบ่ได้แล้วนะพี่น้องเอ้ย
เออ
มีอันของรักษามานำนี่มันยาก
ยากเนาะ
อืม
ตะกี้กันโสดยังไข่เนาะ
ว้าย
กันโสดคักเยอะ
ไปเราได้หันกันโสดหัน
แทนที่ก็เอาของหักษาไปน้ำแหละกี่น้อย
แม่นแทนที่จะพาไปยามอ้ายยามซ่าย
อืม
ตรวิทย์
อืม
ตอนระบิดเฮ้ย
มันบ่ได้
เออ อันนี้
มันบ่ได้ดอกอ้ายเอ้ย
อันนี้บ่พาไปจังดีคันข่อยบ่มาฮอดห้องก็ได้สิบ่จักว่าน้องไผ่เป็นผู้ดี
โอ้ อยู่ใช้เลยนี่หันจะพักอยู่ใช้เลยนี่หัน
ฮะ
เวลาจะว่าเอานะพักอยู่ใช้น้องชาย
โอ้
โพดกุ้งนี่แหละ
คนกรุง ใกล้ๆเนาะสำปากซอยมาหากันบ่เห็น
โอ้ยอยู่อยู่ในกกต้านนะบอกคนละ
โอ้ยเด้อ
บ้า
อยู่กอกตาล
ชื่อคนกกต้านในโพดกุ้งนี่เนาะสังเกตเนาะจ้าเนาะ
แม่น
แต่อยู่ในกกต้านนี่แหละ
อยู่บ่รถจกรถดามบ่
อยู่บงรถจกรถรถดาบมาเหรอโอ้เฮือนอ้ายเฮือนนั้นหมู่อ้ายอยู่แถวนั้นแหละได้ได้เฮือนมัน
เออ ตั้ง
แล้วว่านี่ก็ต้องงีคิวอยู่วะ
อืม
น่าน่าจะมาหาเห็นเนาะ
จะชื่อบอนี่นะนี่นะ TikTok คนนี่ดังขนาดได้เดี๋ยวนี้ฮะนะทุกคน
เอาเอาตัวแลนนี้นะ
น้องชายอยู่ไสนี่ฮะ มาเห็น YouTube ไหมอ้ายเนี่ยที่นี่กับพ่อใหญ่ตู่นี่
เออ
โอ้น้องชายอยู่ไสกินเบียร์พ่อใหญ่ตู่กันนะพ่อใหญ่ตู่อยู่ไสเดี๋ยวนี้
โอ้ยตูโอ้ยตูไปตุ
พ่อใหญ่เห็นอยู่สตาร์อยู่บ่
แม่นโอ้ยตู
สตาร์สองพันหนึ่ง
โอ้ยตูไปตุแล้ว
ผู้ใดพอใหญ่ตู้
พ่อใหญ่ตู่เอ้า
โอ้ยตูคนโก
ผัวของอัน เอื้อยลาบบ่
บัวของเจ๊แง้มขายกาแฟแซ่บ
เจ๊แง้มขายกาแฟแซ่
เนาะ
เออขอไปติดตามนะพี่น้องเด้อเจ๊แง้มกาแฟแซ่บอย่าลืมถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจติดต่อไลน์เออ
ศูนย์สองศูนย์
เออศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสี่แปดหนึ่งพี่น้อง
สั่งแล้วเนาะ
กาแฟไปได้เนี่ย
เออมีการมีงานเนาะเออ
มีบุญมีงามยาม
มีบุญมีงาน
กาแฟหับเมาแบบมันตามมันสูตรจัดเฮือนบุญเลยเราไปส่งกาแฟบ่
ดี
แมน
โอ
ตุกหนึ่งบ่แพง้พี่น้องสองแสนกีบเนาะ
อืม
โอ
เป็นสกุลเงินไทยกั้บประมาณสามร้อยกว่าบาทพี่น้องเออ
นี่นะนี่ดังเลยนะนี่กินอ้อยนี่
เอาเบิ่งเบิ่งคลิป
คลิปต้นฉบับบ่
สนใจติดต่อได้เพิ่นว่า
ต้นฉบับนะใช่ปะ
เอาเอาวิวหลายๆเบิ่งเบิ่งเถอะ เอฟ ซี หูจัก
เอาเขา
โอ้ยเฮาว่าหูจักเบิ่งเอฟ
เสียงเนี่ย
ซีลาวเนี่ย
เป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วนะ
นี่มาซ้อมไผ่นี่คันว่าแม่นดอกทรายบ่มาได้อมื้อนี้เออ
โอ้นี่เด้นี่โอ้สองล้านวิว
พี่น้องมาสบายพี่น้องมาพบกับบ่าวฮีโร่คนโกชนิโยวัชชาวิทโกปัญหาเงินที่ใส่บ่มีรับจากตัดผมแล้วพี่น้องเอ้ยกับแต่งตัวแต่งตนเพิ่นว่า
ที่เจ้าปากมาว่าบ่ไอ้พี่น้อง
ฮะสิไปรอต่อ
อุ้มลูกอุ้มเต่าไปรีอยู่ห้องน้
อันนี้ผม
เออแล้วนี่
ก็ว่าโอ้ผากนุกกระคักเนาะจะผากกระเทาอันนั้นเนาะ
พ่อใหญ่บ่
เออมือหนึ่งยังก็
อ่ามื้อหนึงของประเทศลาว เจอไรพี่น้องเพิ่นว่า
ำมือนี้ผากไอ้เพิ่งเบิ่งมือนี้
ผักอะไรเนาะลาตีนุกเนาะ
แม่นะแม่นะจะ
แล้วแม่นบ่
จะไปกินแล้วบ่
บ่เป็นคู่ฮู้กับเจ้าบ่
ฮะ
คู่ฮู้กันกับเจ้า
แม่น
จะมักไปตีกับเราตลอดบ่ เราก็เป็นทหารคือกัน
บ่
เราบ่ได้เป็น
เราเป็นรปภ
เออ
เนาะ
เราบ่พอมือเดียว
รปภมือเดียว
ปลาเราตีลูกคักแห้งอันนี้ก็ว่าโอ้ยสุดยอดเนาะ
นี่เด้เราย่างอยู่ ปรับปตท
สบายดีอลิตาสาวผมยาว
อืม
มาเบิ่งอ้ายเพิ่นติดผักกังให้สางนี้แล้วแล้ว
มื้อนี้
อืม
ขอบใจหลาย้เด้อ
ผมว่าโอ อันนี้บ่ บ่ยากดอกน้องชาย
มาริตาหรือเปล่า
แต่สีนี่คือยังมืดเนาะทุกคน
มาริตาว่ามาบุกเลย
เอา
เอา
มันกันแสงนำไหนนี่กันทึบบอกเขาห้อง
กั้นบ่
แม่นี่เห็นบ่
ตู้เย็นใหม่นี่
การผักกังธรรมดานี่ก็มันจะแสงมันจะสอดออกมา
มันก็กั้นทุกอันนั่นแหละ
บอเขาต้องเลือกตัวกัน
สีมือเด้สีมันเป็นน้ำสีเด้
สีอันเดียวกันกับประตูเลยเลยนี่
ล็อกล็อกอยู่เทิงอ่ะ ไอ้ก็หน่อยก็เป็นสร้างเนาะ
อืมสร้างประจำ
สร้างประจำหน้าแหก ประจำผู้คูน
สร้างประจำหนองไส้เพิง ถ้า
อันนี้
เออติดห้องซะนี่หนองไส้เพิงมาบ่
สับ
อ่าโทรหาไผโทรหาอ้ายมาติดให้เพราะว่าเพิ่นเชื่อใจเพิ่นว่า
โอ้ยไว้วางใจ
เชื่อใจวางใจได้เออไว้วางใจได้สร้างเออ
เจ้าไปตูดอยู่ใช่สวรรค์นี่ของเจ้าเองบ่
บ่ยืม
โอ้
สว่างกับสว่างยืมสว่างตู้ของตัวเองมันมีจักอย่างพี่น้องในตู้นี่
โอ้มีแต่ตูดเนาะ
แม่นเสื้อเสื้อนี่ก็ของเขาตากกันลงมาเลย
ตายเลย โอ้ว่าอยู่กับจิโดเนาะเจ้าเนาะ
แม่น แม่นสว่างนี่ก็ยืมของสร้างมา
มึงสว่าง
อันนี้สื่ออยู่ใช่อันเนี้ย
ใส่
อันนี้ตอนระบิดไขควง
สวัสดี
ยืมเอาขอเขา
โอ
แม่น้
อันนี้
มันมันเบิดครบแล้ว
สื่อใหม่ได้เนี่ย
มงนี่มงไพมงค่ะ
ฮะ
มงมงไพ
บ้งกระตู้อีก <laughs> ในต้นในตู้มันมีของตัวเองยักอย่างพี่น้องเลยอ้ายแล้วแนวนี่
เปิดหัวเนาะ
เออ
จะมันง่าม
อืม เอาแล้วขอขออนุญาตเหยียบบอลได้ป่ะนี่
ใช้อันนั้นดิ เหยียบโล
เออ
ในใช้อันน็อตสั่นได้หมดเลย
เรียนน้ำยังไงน้ำไอ้หนึ่ง
เจ้าผู้ใช้น็อตยาวซะตัวน่ะ
พอขับมันมีอันแบบว่าห้องหันมาจำได้ก็ใช้ว่ามันประกอบกัน
เกือบใส่บ่เป็นทุกคน เพราะว่าอุปกรณ์ที่เขาซื้อมาจากไทย
เชียร์ได้ตัวนั้น
มันอยู่แถวไหนนะฮะให้เรามาตัว
ดูดิ
โอ้ตัวนั้นอันหนึ่งโอ้นี่
นี้บ่ นี่นี่นี่
สร้างกับบริเฮ็ดด้นเลยพี่น้องเอ้ย
สร้างนี่
อยากลงลงลืมๆเนี่ย
กินแตบี้อ่ะ
กินแตเวียอะไรเยี่ยนจบมากับบริใส่งานสับ แต่ก่อนแต่ก่อนก็ห้อยสิปันซาหาวันดื้อได้พี่น้องเอ้ยเออ
เราจบอย่าง บ่เฮ้ย
นะ
เราจบอย่าง
จบอ่า
สูงโพด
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 จบ
<laughs> โมเมนจบสูงโพด
อันนี้นะสูงโบ
จบ
จะเป็นงามนี่
เอ่อจบการสร้างการสร้างเออจบสร้างรถมาเห็ดสร้างผักกะมัน
เบิ่งดูแถวดูไอ้กี่หนอ
มันบ่เขากันที่เนาะเออเขายับลงมานี่เขาใส่นี่
สูงโพด
เดี๋ยวเขาถือแล้วเขาจะตูดมานี่
ตัวนั้นมันนั่นต่ำเลยแต่ติ
นี่
บอเราสิยิงทางหลุมเลยเราสิตูดลงมา
ถือกันนะเทียบสร้างเลยเออ
เอ อ
เออเจ้าไปสั่งวะ
สร้างเฮ็ดเองซะเนาะแต่เนาะเออ
เจ้าคือเก่งแท้วะ
เออโอ้
คันสิว่าวันนี้เฮ็ดเองซะ
ลืมลืม เราแทกมานะเอาเนาะเราสลาดด้วย
เออ
ต้องเรียนเองออกติ๊กต็อก
เออตัว ทำบ่ไว้ใจสร้างไม่จากสร้างมาหยังเนาะเออโอ้ตายแล้ว
เออ
สว่างกับสว่างมันสว่างตัวเองเอาพี่น้องใหม่ก็สร้างมัน
สว่านเข้าดิ
สว่างเขา
ดื้อบ่ตอนเอาออกไปกินแหวะอยู่อันหน้าแล้วฮะนะ กินสินงัวนะ เดี๋ยวนี้กินอยู่บ่สินงัว
กิน
แน่นอน ให้เป็นงัวเขานะบ่
เขาประกาศว่าให้กินหน่อยดิ
เขามากินแล้ว
กินกิน
เขาประกาศแล้ว เขาประกาศแล้ว
จะได้คือมันเห็นมีอยู่
ห้านปิ่นงัวก็เปิดปกติความหมายว่าอ่าพวกขาสัตว์อีหยังหั้นนะเขาอั่นต้องมีใบกวด
แม่นใบอนุญาตเนาะ
อีหยังคักแน่ใบอนุญาต
ใบผ่านสัตวแพทย์ทางแน่เด้อฮะ
บัดงัวได้สั่ง
เอาก็งัวแหละ
บัดหันเป็นงัวนี่
ห้านปิ่นงัวเขาก็ต้องมีใบแต่ว่า ใบที่เขากวดเช็กว่างัวมีพยาธิบ่แต่ละโตวที่เขาปิ่น
แต่เฮานี้เขาก็จะบ่กล้าไปได้ติเจ้า
โอ้ซอยจุเศร้าแล้วเลย
จนบ่อยากซอยจุ
เจ้ากินบ่ซอยจุ
กินนะเนาะ
โอ้
บ่กินแต่ขี้นะ
บกซีแต่มาแม่
บ่สีแต่มาเถอะ
มาแม่ฟานเดีย
เออบ่กินแต่ขี้บ่สีแต่มาสัตว์บินบ่กินแต่ยศไหนสัตว์ปีนะ เออ
บ่กินแต่ยน
กินเบิด ยุงนี่กินเนาะ
สัตว์ป่าบ่กินแต่ปฤษี
พอได้ซีอยู่ป่าเลยบ่กิน
บ่กิน
นี่เนาะเขาอั่นซื้อมามันเป็นรุ่นแบบใด มันสามารถตูดเข้าตูดออกได้ทุกคน
งานจะ
เนาะว่าอยู่
นี่มันเป็นขอต่อ
ไม่ได้ข่าวไอ้เทคยูทูบที่เจ้าอ่ะ
เขาจะได้เขาจะได้
โอ้โหเฮาอั่น ติดตั้งนี่ถือบ่ทุกคน
กินเลือดเขาจะเห็นเนาะ กินเลือดเขาจะเห็นเนาะ
นี่นะ เกาะแบบนี้ แล้วก็ตูดมาเพื่อบ่ให้มันออก สีงามบ่ทุกคน
ตาม
สีทรึบเฮาบ่ทันจะสักเขาก็เลย
สอง ต้องตัดเอา
เอามาติดไปซิจ้าแต่ว่ามันปลดง่ายอยู่
ต้องตัดสองเก้า ต้องตัดต้องตัด
ลองเบิ่งเด่น
ตัวจะตัดเลยมันมีคนเบิ่ง
มีคนติดตามจะคนเลย
เกาะง่ายอยู่
ไหน สามปียังมีแต่หกสิบหกคน
แต่บริเหตุ
เออผมมีคนเบิ่ง
สีสวยแล้ว
เออมันนี่จะดังเลยดิฝากไปติดตาม YouTube ในเด้อพี่น้องเจ้าก็ทาง TikTok
ยูทูบเก่าฮะ
บ่น่าเจ้าเฮ็ดใหม่ก็ได้
ตั้งใหม่แล้วนะ
มันลืมเลยเด้รหัสมันจะอยู่ใส่ รหัสเก่ายังอยู่
นะ
ยัง ยังเอาตัวเก่า
เอาประกอบก่อนนี่น้องวิจา
เอ้า จำประกอบ
หน้าที่จะได้ประกอบเอา โอ้โหหอนอัดอัดเขาทุกวัน
ดี จักรุ่นยัง
อ่ะเขาระเบิดแน่
เปิดแล้วเหรอเปิดแล้วแหละ
เอาอะไรเอาไว้
ไอ้เป็นหอดเนาะเอาลองของเอนี่เด้ เอาซื้อรุ่นนี้
นี่มา
ไปจักรุ่นยัง
มาสะดอง มาสะดองผ่ากลับไม่นี่พี่น้องเอ้ย
ดาวิงซี
มาคืนเรื่องไม้ใส่ยาเต็มของน้องสายกับน้องสาวเฮา ขอบอกขอบใจที่ว่า
อันห้องฮอได้เนี่ย
ของหอ
อะ
ห้องฮอสู่ชีวิตได้เนี่ย
เออหอหอวิว่าเนาะเออ
ของซูซี่
เออ ถือว่าบริการดีอกดีใจร้ายครับพี่น้องเลยเออที่ว่าอะไรมาเป็นผู้จัดการแต่งห้องให้ตั้งน้องสาวเลยกับน้องสายเขาน้องพี่น้องเนาะเออ
ทางนั้นได้บ่ต้องใส่อีกบ่
ใส่ยัง
ใส่ผ้ากางเลยทางตรง
เออ แต่จะใส่ก็ใส่
บอทางไหน
ตัวเปิดออกมาหาเด็กมันก็เป็นปอง
บ่หนา
เอ๊ะนั่นเอา เฮ็ดแบบประกาศแบบรับเรื่องเสียออกมา
ผู้
เออ
คืออยู่ตะวันแดง
เออ
ที่ใส่อะไร
กินน้ำก่อน
อีหยัง
ใส่อีกข้างหนึ่งเลยค่ะ
พี่เด้
เออ เอามาข้างนะ
การเอาเพิ่งเฮ็ดกับงงขี่ด้วยเนาะ
งงขี่กันนั่นแหละเฮา
แต่อ้ายเคยเฮ็ดแต่แต่มันก็ยังยากเฮาบ่มีอุปกรณ์
มันบ่มีอุปกรณ์จับยังตอก
มีแต่สบานก็มีไม้ค้อนบ่ยากดอกสีนั่นก็งัดเขางัดเขาโลด
สองแผ่น
แผ่นละเท่าใดก็จะซื้อ
สา
สามร้อยบาท
สองร้อยเก้าเก้าหรือสามร้อยห้าสิบนี่แหละบ่จื้อ
คันอยู่คันอยู่ลาวเฮาเด้
แต่ว่า เขาไล่เป็นเบื้องหนึ่งเบื้อง
ซ้ำกัน
เป็นเงินลาวมันก็ถึงแสนปลาย
หนึ่ง คือเบิดหันเขาเมาเป็นหนึ่งพัน
จะซื้อเท่าใดกินเนาะ
ฮะ
หนึ่งพันแปดร้อย
เจอบ่ว่าเบื้องเดียว
แม่นต่อเบื้องเดียว
ฮอดซะบ่
อ้าวก็เฮาไปถามหาเด้มื้อน่ะ
เออ
หานเวียดอยู่นอกนี่
อากินหน่อย เบื้องหนึ่งฮะเท่าใดฮะกะว่าคู่หนึ่งฮะฮะ
แบบว่าเขาหาเมานะ
ฮู้หยัง
ฮะเด้ฮะ
เฮ็ดผักกั้งหั่นนะ แบบว่าในห้างเขาหั่นนะ
ที่ฮู้
เข้าคายหั่นน่ะ
ขายไป
ผ้ากะนี่เฮาซื้อมาแต่ไทยเด้
โอ้ มาอยู่รอบห้าร้อย
สามร้อย
อยู่พุ่นสามร้อยบ่อยู่นี่ประมาณห้าร้อย เพื่อก็ถือไปถือมาเขาเอาถูกครึ่งบ่
แม่นแหละ
เออ
คงหมายว่าเบิดหันน่ะนะ ตีราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยบาท
เบิด
คันเข้ามาติดแล้วก็ของเขาพร้อมหั่นนะ
โอ้
เอาอะไรหั่น
เขาไหลเอาหั่นนะ
แมน
ถึงถึงถ้ากางเขาถึงถึงมาติดให้
แมน
สองอันนี่บ่
แมนเบื้องหนึ่งพันแปดมาเบื้องนี้ก็พันแปดรวมกันเป็นสามพันสามพันหกอืม
สาม สามพันหก โอ้โห
แพงบ่
สามพันหกมันก็แพงนะเนาะ
ก็แพง
เป็นหลานกูว่ะบ่
หน่อยสามพันหกมันเกือบตกสองล้านเลยสิ
เขาไปถามมาแล้วเขาจึงซื้อมาให้เฮ็ดเองอะนะ
อันนี้ซื้อมาแต่ไทย
อ๋อก็ดีแล้วโอ้มันก็เกินแล้วเนาะ สามพันหกข่อยมีแต่ว่า
มันสามารถตู้ขาตู้ออกได้เลย
เออ
ดูดิสองเมตรเดินเลยนะ
เออ ปลากลางกลางพ้นกลางแหลพี่น้องเออ
กั้งเบิดทุกอย่างเนาะ
สนใจจะได้ปลากลางพาดีพาเก่างามสนใจน้ำหนองลิตาเท่าไหร่เด้อพี่น้องเด้อราคาเป็นกันเองเพิ่นว่า
บ่ได้ขาย
เออ
บ่ได้ขาย
อันว่าอย่างไรเด้อก็มีแต่ประมูลเด้อพี่น้อง
เขาสิซื้ออยู่บ่
ซื้อได้เนาะเออ
เอ้า
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ระวังนะเด้อ
คนบักสูงๆหนึ่งพันสิตกอันนั้นตายแหละ
เออซื้อเมียนพอดีแหละเพื่อนแล้วแต่พอดีย้ายไปเพื่อนเขาเอง
อ่าน เออเขาซื้อไว้ไปแล้วใหญ่ไปเพื่อนเขาเอง
เออ ตอนนี้ตอนนี้
นี่มันก็งาม
ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้ามได้มอ
ตอนนี้กำลังสักแมน ตอนนี้ก็นักสร้างเนื้อสร้างตัวพี่น้องเอ้ยห้องเช่าเขาซื้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจะได้แต่เศรษฐกิจเขาอยากมาแข่งที่กูมือเนาะเอออดใจไว้ก่อนจุนไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเออ
คำบ่ได้พัวแล้วเฮาคำบาทหนึ่งก็สิบเก้าล้านละ
อดแมน เออ อดซาตังเนาะกินคิงตังคาเนาะเอออดซาพอเฮือนใหญ่ซ้ำพอเฮือนหน่อยเนาะ
สามสิบ สามสิบแล้ว
จะเอาเมียตอนนะคะคำบาทเท่าไหร่
โอ้
บาทหนึ่ง
สองล้านห้า
ห้าล้านห้าล้านปลาย
อ๋อ
ห้าล้านห้า
ใครเดี๋ยวจะแต่งก่อนเนาะ
แมนแต่งเนี่ยสองบาท
เจ้าดีใจขนาดได้ฮะ
อืม
อืมสองบาทพอดีถือตัวเป็นเงินกับสิบ
สิบล้าน
สองสิบสิบสองล้านปลายสิบเอ็ดล้านปลาย
จะแต่งเมียหาสิสองบาทบ่เราเอานะ
เงินสองบาทกับคำเงินสามล้าน
เราเอาน้ำปลาเนาะ
บ่ได้
ดีแล้วเมียจ้ะ
แต่ถ้าเทียบซุมือนี้คำสองบาทนะเท่าไหร่จ้ะวะ
สองบาทกับห้าหกสิบปลายล้านเนาะ
อืมเกือบหกสิบล้าน
หกสิบปลายล้านกับอ่าเงินอีกสามล้านโอ้แปดสิบกว่าล้านบ่ได้เมียบ่ได้เมีย
ซุมือนี้ แต่ก่อนถ้ามีค่าลงค่าไล่บ่ครับ
ฮะ
มีค่าไล่ยังบ่แต่ก่อน
แม่น
เออก็มีซะเนาะซุมือนี้คันสมมติว่าคำบาทละสิบเก้าเอ่อสิบเก้าล้านแต่ว่าบวกค่าไล่ขนาดคันนี้ก็สามสิบกว่าแหละ
แมนงัวอีกสองตัว
ว้าจะมีงัวอีก
แมน
งัวพอบ่
มีหมูอีกบ่
ฮะ
มีหมูอีกบ่แต่งเมีย
หมูอีกตัวหนึ่ง
งัวซองเออคำเออเงินสาวล้านคำสองบาทงัวสองโตหมูตัวหนึ่ง
แมน งัวสองตัวหมูตัวหนึ่ง
บ่มีไก่บ่มีเป็ดบ่
ไก่ขวัญตัวหนึ่งไข่อีกหน่วยหนึ่ง
ใครใครไปกินนำกันเนาะ
แม่ไข่ป้อนกันได้ตอนครูบ่าวสาว โอ้
แต่งมาจากปีละ
กันเจ้าอยู่หู
โอ้ยสี่ปีละห้าปีละ
สี่ปีแต่ยังบ่ทันได้มี
คันคือเดี๋ยวนี้บ่ได้มีอ่ะพี่น้องเอ้ย
กลัวแล้วนะสี่ปีห้าปี
อ้าวสองพันสิบเก้า
เออ
อืม
นี่ก็
แต่ยังบ่ทันมีพยานหักเนาะ
แมนแมน
อ่ะก็ขอให้มีไว้เด้อ
อ้าวขอบมกขอบใจหลายๆน้องสาวเอ้ย
<laughs> ยังบ่ทันมีพยานหัก
โอ้ เราบ่อยาก
คันเป็นเจ้าเจ้าสิว่าจังได
เอานะ เป็นมัน
สุดรอ สุดรอประจำห้อง
นี่เด้มันก็งามเด้บัดนี้
อืม
เบิ่งเบิ่ง
เป็นมันได้อันนี้เนาะเดี๋ยวจะบ่ซื้อ
มีผักกางมันก็คือว่าดูดีขึ้นนะทุกคน มันก็ปกปิด
เอาเข้าในบ่นี่
แม่นเอาเข่าก็ได้
จะก็ปากกาเขาได้บ่
เอาเข่าก็ได้เอาออกก็ได้
แล้วได้เนี่ยอุปกรณ์ตอนนี้
ขอบใจหลายๆบัดนี้ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วติเฮ้ย
อืม
โอ้ยเราจะกินยังบอกมาเลยนะ
พาไปกินแบ่เหรอ
นี่ไอ้ซี่ขาอีกแล้วเดี๋ยว
อืม
ซักไล่เหรอ
ไปนี้จะสิไปใส่ก่อนนะ
จะเป็นไล่ให้เนี่ย
อลิตา
ฮะ
จะสิไปใส่ก่อน
ไปกดซิว
ไปนะไหม
โอเค
จะไหนจะไปกินข้าวเลย ไอ้ลิตามาแต่กดซิวก่อนเนาะ
นั่นแหละทุกคนขอบใจอายเพิ่นหลายๆเด้ออายเพิ่นว่าจะ
อ่าผมขอบใจอยู่ดีไม่แห้งเด้
อ่าตั้ง
อ
YouTube เนาะ
อืม
ให้เพิ่งตั้งให้ เพื่อเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งเนาะ
ทาง TikTok
เออ
เอาเป็นอาชีพอ่า
คนดัง
ทหารกะ
ตั้งแล้วตอนนะฮะมีคนติดตามหกสิบคนเพิ่นว่าอยู่
ยาก
อืม
เขาตั้งอะไรได้ตอนนั้นเขาตั้ง
คนเลย
เฮ้ยไทยไหมเจ้ากระถ่ายคลิปน้ำลาวใส่ให้เรา
นะ แต่ว่ารหัสเก่ามันยังคือเก่า เออนะมันบ่ได้ยากดอกคะแนนเราเห็นนะ
อ่ะซื้อส่องยังได้แต่ซื้อส่องกันอยู่ที่นี่
คำใช้คนโก้
คำไซคนโก้
อืม
พิมพ์ข่าวคนโก้สิเจอแต่ไอ้คำไว้เลย
เออทำไวเจอแต่ทำไว บ่เจอ
สบายดีคำใช้คนโก้บ่ได้สุริโยบ้านถามีแตะโกไปหนาเงินสิใส่บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเจอแต่แต่คำไว
แม่นบ่
อืมมันสรุปกัน
มันสะดุดกันเออกะยา
อ่ะเราทุกคนติดผักกางกันแล้วเรียบร้อยเด้อเอาก็สิออกไป
คำใช้ก็เอาอะไร คำไว้ก็เอาเก่าอะไร
กดสีข้างนอกแล้วให้ไอ้เพิ่งกับไอ้กี้หน่อย
โอ้มีแต่ซื้อคำได้นี่
อืม
อยู่ห้อง
เจ้าหูบ่ว่าแล้วซื้อหยัง
ซื้อหยัง
คำใช้
ไอ้คำไซ
อืม
อันนี้คำเพิง
คำเพิง
คำใบ
คำไว้คำแสง
คำสีเนาะ
คำแสง
คำซี
คำสี
ตอนนั้นไปเฮือนเราคำใบคำพงคำไวคำแสงคำเพิงแล้วก็คำ
ทำเบิดบาทเนาะ
มีแต่คำเนาะ
ใช้
อืมเราจะเปลี่ยนใหม่เหมือนเอาทำเบิดคืนเนาะ
นั่นแหละ
ไอ้มวน
<laughs> ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยเด้อแล้วก็ฝากส่องไอ้กี่หน่อยแหน่ซื้อคำไซคนโก้บ่
แมน
เดี๋ยวเราสิลองแปลให้เบิ่งเนาะผู้ติดตามหกสิบกว่าคนเพิ่นว่าไปติดตามแหน่บางเทื่ออาจจะได้ร้อยสองร้อยเนาะบ๊ายบาย
นี่ดอกสว่าง ติดสกัดบ่
พี่น้องมาพบกับเอาฮีโร่คนโกเซนโยวัฒาวิตโกเป็นหาเงินที่ใส่บ่มีหลังจากตัดผมแล้วพี่น้องเอ้ยก็แต่งตัวแต่งตนเพิ่นว่าเออ <laughs> สิไปรอต่อพี่น้องสิไปตู้พี่น้องสิไปตู้พี่น้องเอ้ยเออแล่นอีกแล้วพี่น้องแล่นอีกแล้ว เออ สายตู้พี่น้องสายตู้เอออาบน้ำอาบในแล้วสิไปตู้ต่อนะพี่น้องอัดประตูแล้ว เออสิไปตู้บุญบ้านพี่น้องเอ้ย ใครเห็นก็จะซื้อเด้อพี่น้องเด้อสายตู้นี่ อ่าพี่น้องถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเออ อุ้มน้องเขาแล้ว